ทีนี้มาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเกี่ยวกับเรื่องของวาสนา ใครที่มีเส้นวาสนาดังต่อไปนี้มักจะมีปัญหาด้านการเงินติดติดขัดขัดอยู่เสมอเป็นหนี้เป็นสินเงินไม่พอใช้ดีอยู่ในระยะช่วงหนึ่งนั่นเองนะครับ ไปดูลักษณะลีลาของเส้นนะ เส้นก็จะอยู่ประมาณตามที่ขีดให้ดูคือเส้นสีน้ำเงินนะครับคือแนวแทนเส้นวาสนา เนี่ย สังเกตดูลีลาของเส้น ตำแหน่งที่ โคนเส้นอยู่เนี่ย มันคือเนินที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติปรับเปลี่ยนอยู่เสมอเอาแน่นอนไม่ได้ ตำแหน่งนี้นะครับหากเส้นมันสั้นคือเอาแน่นอนไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเส้นมันยาวล่ะเส้นมันยาวคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลง นะ คือมันจะแน่นอนแต่มันต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงเสียก่อน สองสาม ครั้งแล้วจะได้ดีมั่นคงแต่ถ้าหากว่าเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้มันบอกถึงวาสนาการเงินการงานการใช้เงินการใช้จ่ายในชีวิตเนี่ย มันจะมีคำว่าไม่แน่นอนนะครับเพราะตำแหน่งที่มันออกมาเนี่ยมันจะได้เส้นชีวิตตัวนี้ ฉีกเข้ามา สมทบกันในตำแหน่งอาณาเขตของ ตำแหน่งนี้เนินนี้เรียกว่าเนินโรคนะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าเนินโรคมันเป็นเนินที่เกี่ยวกับการถูกเบียดเบียนการถูกเอารัดเอาเปรียบการเร่งรีบการบีบเร่งรัดตัวเองด้วย นะครับมันมีทั้งมุมตรงและมุมกลับเหมือนกัน ความหมายของเนินโรคนะนะ มุมภายในอารมณ์ของตัวเองก็คือมันเร่งรีบไงมันอยากรวยมันอยากได้มันอยากมี อยากได้นั่นอยากได้นี่เนี่ยมันจะเร่งรีบบีบบังคับตัวเองให้ต้องทำนั่นทำนี่เนี่ยมันเลยจะออกแนวว่าใช้จ่ายโดยไม่ได้คิด เนี่ยวาสนามาแบบนี้ เข้าเราลำบากแบบนี้มันก็เลยจะทำให้ตัวเองนะลำบากภายหลังเงินไม่พอใช้เกิดการเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ การที่มีลักษณะเส้นมัน ฉีกลงข้างล่างขึ้นข้างบน สลับขึ้นสลับลงเนี่ยนั่นแหละคือดิ้นรน ขวนขวายหาโอกาสให้ตัวเองเนี่ยมันก็ได้ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะเงินลักษณะแบบนี้ในช่วงแรกๆมันจะดี จะหาเงินได้เก่ง มีโชคด้วยแหละถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้บ่อยด้วยแหละ แต่มันก็คือช่วงหนึ่งไงเพราะว่าเส้นมันมาหยุดแค่นี้เห็นไหมมันหายไปเลย พอมาเข้าเราลำบากมันหายไป มันจะเริ่มให้ความลำบากกับคุณก็ต่อเมื่อหลังสามสิบเป็นต้นไปนั่นแหละ ที่บอกว่ามันเอาแน่นอนไม่ได้ นะครับลักษณะของเส้น วาสนาที่เกิดในตามที่ขีดให้ดูนี้เมื่อเส้นชีวิตมาโยงถึงก็คือชีวิต ต้องพบกับปัญหาการเปลี่ยนแปลง การเป็นหนี้เป็นสินด้วยนั่นเองนะครับ ชีวิตก็คือเจ้าของมือนั่นแหละนะต้องรับผิดชอบต้องเกี่ยวข้อง และมันก็ไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวมันก็จะมี หากมีลักษณะ ตัวนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยมันคือความคาดหวังนะเส้นวาสนาจากเนินจันทร์เนี่ย เงินดีมีโชคเนี่ยมีเมื่อมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันเกิดการคาดหวัง การใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมักจะคิดได้ก็ต่อเมื่อมันเจอทางตัน แต่ตอนที่มีตอนที่ได้ยังไม่คิดนะยังไม่คิดหากไม่ได้ดูคลิปนี้จะไม่รู้เลยนั่นแหละ การคาดหวังอันนี้ต้นคือมันมาเพิ่มในลักษณะต้องการรวยๆเร็วๆ เมื่อต้องการรวยๆเร็วๆมันก็จะทำให้คุณไปหลงติดกับบ่วงของการ หาเงินในลักษณะมีลักษณะของความเสี่ยงนั่นเองนะครับ แล้วถ้าจะดูประกอบกับเส้นสมองอีกเห็นไหมเนี่ยมันยกห่างสักขนาดนี้เนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามความรู้สึก ตามอารมณ์ของตัวเองนำพาไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นวาสนาใครก็ตามแต่ที่มาในลักษณะสั้นๆนะครับ ไม่ผ่านเส้นสมองแล้วมาหยุดแต่ละลำบากแต่มีลักษณะแตกขึ้นเป็นง่ามแบบนี้ มันมีทั้งโชคดีอยู่ในช่วงหนึ่งหาเงินได้ดีเนี่ยไอ้จุดที่มันเป็นบีขึ้น แตกเป็นง่ามขึ้นมาเนี่ยคือเงินนี่แหละ มันดีมันมีเงินมีโชคอยู่แต่มันไม่แน่นอนอ่ามันไม่แน่นอนตลอดชีวิตไงเพราะต้นเส้นมันออกไปจากเนินที่พูดถึงการ ไม่แน่นอนอยู่แล้วและมันระเบียดเข้าตำแหน่งในเนินโรคกับเส้นชีวิตมาสมทบกันอีกนั่นเองนะครับ
Okay. Yeah.